สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกับผมอีกครั้งสุรพัฒน์มีดหมอนะครับที่ ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ สายจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงอีกครั้ง นะครับก็ช่วงเย็นๆก็มีโอกาสมา รีวิว ศึกษาความเป็นธรรมชาติของมีดนะครับ นำสาระดีๆมาฝากกับพี่น้อง เป็นประจำ นะครับก็ ด้วยความรักความปรารถนาดี เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะครับต้องการให้พี่น้องพบเจอแต่สิ่งดีๆวันนี้ก็ได้มีโอกาส มาเช่นเคยนะครับ ก็ เป็นช่องทางที่เผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับเพื่อเป็นมรดก สืบทอด และสรรเสริญ คุณงามความดีของครูบาอาจารย์ นะครับ วันนี้ตามมีดที่โชว์ที่หน้ากล้องนะครับ ก็ พี่น้องได้เห็นนะครับ ประจักษ์ ชัดเจน อย่างแน่นอนนะครับมีดที่ผมจะรีวิวในวันนี้ก็ เป็นมีดควาญช้างนะครับทรงดาบ เป็นด้ามงา ฝัก ฝักไม้นะครับแล้วก็ครอบด้วย แหมเงินทั้งฝักเลยนะครับ นี่จะคลาสสิกและสวยงามมากๆนะครับก็ เป็นมีดช่างยุคโบราณนะครับที่หาได้ยากมากๆเลย เป็นมีดที่ผมก็ได้คัดสรรมา อย่างดีที่สุดนะครับวันนี้ พี่น้องได้ ชมได้เห็นรับรองว่า นะครับถูกใจอย่างแน่นอน เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้ชมส่วน ของฝักมีดก่อนนะครับเนี่ย ธรรมดาก็ เป็น เงิน นะครับ ทั่วไปแต่นี่เป็นเงินทั้งฝักเลยนะครับเนี่ย ฝักก็จะ หุ้ม ด้วยเงิน นะครับที่มีความสวยงามและโบราณมากๆนะครับ ที่ผมมีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกัน นะครับลายก็ ลายม้วนที่มีความสวยงามธรรมชาติมากๆนะครับ นะครับศิลปะ อย่างนี้ก็เป็นศิลปะที่หาได้ หาดูได้ยากมากๆนะครับก็นำมาให้พี่น้องได้ ศึกษาได้ยนโฉมบารมีของหลวงพ่อเดิม นะครับสุดยอดมากเลยวันนี้ เนี่ยชัดเจนสวยงามธรรมชาตินะครับ พูดง่ายว่าเป็นฝักเงินทั้งดุ้นนะครับ ที่นำมาหุ้มไม้ไว้นะครับ มีความสวยงามธรรมชาติและเลอค่ามากๆนะครับเป็น มีดเทพสตราที่หาพบ ได้น้อยมากๆนะครับสำหรับเล่มนี้ นะครับเป็นศิลปะโบราณที่ เลอค่า นะครับในการ ที่คู่ควรในการสะสมวัตถุมงคลของนักสะสมนะครับ เนี่ยผมก็มีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ดู กันนะครับต้องเรียนกับพี่น้อง ตรงๆนะครับก็ด้วย ความรักความปรารถนาดีต่อพี่น้องจริงๆนะครับพี่น้องก็จะได้มาศึกษา เกี่ยวกับธรรมชาติของมีดนะครับ ก็ต้องเรียนกับพี่น้องโดยตรงนะครับ เราต้องดูว่าใช่นะครับถ้าใช่แล้วค่อยตัดสินใจ บางทีถ้า ตัดสินใจไปแล้ว ไม่ถูกใจอันนี้มันก็เสียเวลานะครับผมก็ต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้จริงๆบางทีมันก็ ถ้าเราผิดพลาดนะครับมันก็เกิดความเสียหายต้องบอกกับพี่น้องเพราะว่า มีดแต่ละเล่มที่ผม ได้ เช่ามานะครับต้องเรียนกับพี่น้องโดยตรง ผมตัดสินใจแล้ว ผมจึงได้เช่านะครับ คนที่ปล่อยให้ผม เช่ามาหรือบูชามานะครับจบกับผมทันทีอันนี้ผมต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้นะครับเราก็ เข้าใจกันนะครับพี่น้องผมก็ขอเรียน ตามตรงนะครับพี่น้องก็จะได้สบายใจนะครับ ก็เหมือนวันนี้แหละที่นำมาให้พี่น้อง ดูนะครับเราศึกษาก่อนที่จะตัดสินใจนะครับเพราะว่ามีดที่ผมนำมา อย่างเล่มนี้นะครับ ประวัติความเป็นมาจะดีมากนะครับ ก็เป็น มีด กึ่ง กึ่งกึ่งดาบนะครับเพราะว่ามันเป็นมีดควาญช้าง ทรงดาบ นะครับนี่แหละนำมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับก็ จะวางไว้หน้ากล้องให้พี่น้องได้พิจารณาศึกษากัน นะครับเดี๋ยวที่คลาสสิกสุดๆนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องได้ดูเลยนี่เป็น งาช้างโบราณมากๆนะครับ เงาเป็นธรรมชาตินะครับเป็นดุ้นเลย แล้วก็งาช้างก็ได้ จดทะเบียนนะครับ จดทะเบียนเลขที่ ศูนย์หนึ่งสองศูนย์ห้าสาม นะครับเนี่ยให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆเลย ผ่านการจดทะเบียน มาแล้วนะครับขออนุญาต ถูกต้องตามกฎหมายเลยเนี่ยนี่ความคลาสสิก ความมีเสน่ห์นะครับก็จะให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันชัดๆนะครับการเข้ามีดก็ ธรรมชาตินะครับสวยงามมากๆเลย นะครับรับรองว่าจริงแท้แน่นอนนะครับใครมาบอกว่ามีดเล่มนี้ โอ้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเสียหายอย่างแน่นอนถ้าท่าน มาวิเคราะห์นะครับ มีดเล่มนี้แล้วเพราะว่าเป็นมีดที่ มีความสวยงามธรรมชาติเก่าแท้โบราณนะครับ เนี่ยนำมาให้พี่น้องได้ดูได้เห็นกัน นะครับก็เป็นช่างโบราณ นะครับเป็นน่องสิง ช่างโบราณยุคต้นของหลวงพ่อเดิมเลยนะครับเนี่ย จะให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆเลย ใบมีดก็ เป็นเหล็ก ที่ มีความสวยงามนะครับคราบไคลธรรมชาติเป็นเหล็กดีมากๆนะครับ ร่องรอยการ เป็นสนิมก็จะมีแต่ คราบไคลความเป็นธรรมชาตินะครับ สนิมขุมบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ได้นำสิ่งดีๆมาให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกัน <coughs> นะครับก็ กระดูกงูก็เป็นสามช่วงนะครับ ช่างที่มีความคลาสสิกสวยงาม ตอกให้เห็นร่องรอยความเป็นธรรมชาติชัดเจนมากนะครับ นี่แหละนำมาให้ พี่น้องนะครับต้องตอกย้ำเลยว่า เมื่อเรามาสัมผัสครับนี่แหละมีดเก่าแท้ความเป็นธรรมชาตินะครับ นำมาให้พี่น้องได้ตอกย้ำนะครับ เมื่อเราได้ดูได้สัมผัสแล้ว มันอยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องนะครับผมก็ได้นำได้นำสิ่งดีๆมาแชร์ประสบการณ์ให้เรา <coughs> ได้เห็นกันนะครับนี่แหละ เนี่ยส่วน ตรงนี้ก็ เป็นเงินนะครับ เป็นเงินทั้งดุ้นเลย บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ที่สุดๆนะครับเป็นที่ ข้อต่อ ที่ หลวงพ่อท่าน ได้บรรจุมวลสารสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับเข้ามาบริเวณ ข้อต่อมีดนะครับแล้วก็จะปิดด้วยข้าง นะครับ นี่แหละความ ศักดิ์สิทธิ์ ความสวยงามความเป็นธรรมชาตินะครับมีดยุคโบราณของหลวงพ่อเดิม เป็นยุคต้นเลยนะครับ ก็ถือว่าพี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับที่ผมได้มีโอกาส นำมารีวิวให้พี่น้องได้ชมได้ศึกษากัน นะครับก็ต้องบอกกับพี่น้องตรงๆนะครับเพื่อเมื่อเราได้มาศึกษาความเป็นธรรมชาติแล้ว เราก็จะได้เกิดความเชื่อมั่นนะครับ เพราะว่าผมจะเน้นมีดที่มีความเป็นธรรมชาติจริงๆ นะครับเป็นมีดเก่า แท้โบราณนะครับ เนี่ย พี่น้องก็จะได้เห็นชัดเจนนะครับว่ามีดต้นมีดยุคต้นเป็นอย่างไร งาช้างนะครับนี่เป็นเป็นดุ้นเลย เฉพาะงาช้างก็คุ้มค่ามากแล้วครับ เนี่ยร่องรอย นะครับ ลักษณะ ถูกต้องตามตำราเลยนะครับการแตกการลั่นร้าว ของงาช้างนะครับจะชัดเจนมากเลย นี่แหละ นะครับเป็นดุ้นที่มีความสวยงาม ธรรมชาติศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ช้างงาช้าง เล่มนี้ นะครับมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมก็ ไม่ต่ำกว่าร้อยปีนะครับดูงาช้างความเก่าความเป็นธรรมชาติ เงินนะครับ มันจะสัมพันธ์กันหมดนะครับแล้วก็ใบมีด ความสวยความงามความคลาสสิก นี่นำมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันได้เห็นกันชัดๆนะครับ สวยงามมากเลย ก็ความยาวนะครับเดี๋ยวจะวัดให้พี่น้องได้เห็นกันเลย ความยาวของใบมีดนะครับ เฉพาะใบก็สิบเอ็ดนิ้วนะครับสิบเอ็ดนิ้วพอดีเลย ด้าม หกนิ้วนะครับ ก็รวมทั้งด้ามและฝักก็ สิบห้านิ้วนะครับเนี่ยเป็น มีดชั้นครูที่สุดยอดจริงๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ กับผมด้วยดีเสมอมานะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆท่านใดที่ต้องการรู้จักกันมากกว่านี้ก็ โทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง เก้า แปด สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ ของ ไลน์ ก็ใช้เบอร์เดียวกันนะครับ เนี่ยยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ พี่น้องโทรมาหรือ ไลน์ มาก็ มีโอกาสได้สนทนากันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ เอฟ ซี ที่ ติดตามผมด้วยดีเสมอมานะครับถ้า พูดหรือรีวิวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ ต้องขออภัยพี่น้องจริงๆนะเพราะว่ามันไม่มีใครที่จะ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่สิ่งที่ผมพูดไปก็ด้วยความรัก ความปรารถนาดีนะครับ ด้วยความจริงใจ เพราะว่าคนเรา ความจริงใจความซื่อสัตย์นะครับ เป็น กัลเป็นกัลยาณมิตรที่ดีซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่า บารมีของหลวงพ่อ นะครับจะปกปักรักษาคุ้มครองคนที่มีความจริงใจความซื่อสัตย์ มีความศรัทธาต่อวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับแล้วก็ ทำดีประพฤติดี นะครับนี่แหละ นะครับก็นำมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันได้เห็นกันชัดๆนะครับวันนี้ ถือว่าโชคดีและสุดยอดมากๆนะครับ ผมสัมผัสแล้ว ต้องเรียนพี่น้องจริงๆนะครับทึ่งมากมีดเล่มนี้ โบราณนะครับ ธรรมชาติ โดยเฉพาะ ด้ามนะครับนี่ผมจะโฟกัสมาตรงด้ามเลยมีดเล่มนี้ สมบูรณ์มากนะครับก็เป็นงาช้างโบราณที่ สวยงามนะครับ ช้าง เชือกนี้ก็ นะครับอายุก็ไม่น่าจะต่ำกว่า เจ็ดสิบแปดสิบ ปีเลยนะครับ ราวๆกับ อายุของมีดเลยนะครับนี่ต้องเรียนพี่น้องอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย สันมาไอสันมีดก็มีความสวยงามนะครับ นี่เรียวเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ นี่แหละก็ นะครับนำมาให้พี่น้องได้ชมได้ศึกษาความเป็นธรรมชาตินะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อ ก็เป็นวัตถุมงคลมีดเทพสตรา ที่เลอค่านะครับ ที่เราควรอนุรักษ์ไว้นะครับและบูชา เทิดทูนไว้ เหนือเศียรเกล้านะครับนี่ต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้ตรงๆเลยนะครับ ผมก็จะเน้นให้พี่น้องได้เห็นความสวยความงามความเป็นโบราณมากๆนะครับเนี่ย ตามนี้เลย นะครับสำหรับวันนี้ก็นี่แหละก่อนหลับก่อนนอนนะครับช่วงเย็นก่อนทานข้าวปลาอาหาร ก็นำสิ่ง ดีๆนะครับ นำมนำมรดกที่เลอค่า มารีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับที่สุดของที่สุดแล้ววัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิม ต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้โดยตรงเลยนะครับเนี่ย หาดูได้ยากมากนะครับ เล่มนี้เรียกว่า เขาว่าไงนะภาษาอังกฤษไอไอ item เป็นหนึ่งหนึ่งในหนึ่งในร้อยหนึ่งในพัน นะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับต้องบอกกับพี่น้องตรงๆเลยนี่แหละ สวยงามคลาสสิกมากนะครับ โดยเฉพาะวัตถุมงคลนะครับมีดหมอหรือ ไม่ว่าไม่เฉพาะมีดหมอนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมก็ หลากหลายหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาแกะนางนางกวักนะครับ สิงแกะ และก็ หลายๆอย่างนะครับ ประเมินค่าไม่ได้จริงๆเพราะว่า ยุคของหลวงพ่อนี่เป็นยุค เฟื่องฟูของพระพุทธศาสนานะครับเพราะว่า หลวงพ่อท่านก็ พูดจริงๆท่านก็เกิดมาเพื่อสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีนะครับสร้างความเจริญให้กับพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะชาวอำเภอ ตาคลีนะครับบ้านหนองโพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ ก็ถือว่าเป็นภูมิประเทศนะครับ ที่มีความเจริญก้าวหน้าในทางพุทธศาสนา ในยุคนั้นพูดง่ายๆ นะครับ ในศาสนาพุทธเขาก็จะเรียกว่า ชมพูประเทศนะครับเป็นประเทศที่ เหมาะสมมีความเจริญรุ่งเรือง ในอริยธรรมนะครับ เป็นถิ่นกำเนิด ของพระอริยสงฆ์ผู้มีบารมีอันแก่กล้า นะครับ นี่แหละวันนี้ผมได้มีโอกาสนำมีดของท่านมารีวิว ให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกัน นะครับสำหรับวันนี้ก็ เหมือนที่ผมบอกนะครับไม่เกินยี่สิบนาที ไปเร็วมาเร็วนะครับ ก็สมควรแก่เวลานะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะจบผมก็จะ ซูมให้พี่น้องเห็นกันชัดๆก่อนนะครับ นี่หาได้ยากจริงๆ นะครับสวยงามเลอค่านะครับ มีดเล่มนี้สิบห้านิ้วนะครับรวมด้ามและฝัก เป็นมีดชั้นครูนะครับ นี่แหละก็จะซูมให้พี่น้องได้เห็นนะครับ ชัดเจนเลย นะครับงาช้างก็ได้รับการจดทะเบียน นะครับ จากกระทรวงอย่างถูกต้องเลย นะครับสำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาเนาะ นะครับที่ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับท่าน ใดที่มาชมคลิปนี้แล้วก็ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ร่ำรวยเงินทอง สิ่งที่ง่าย ก็ก็ก็ขอให้ง่ายยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับ ขอให้บารมี ของหลวงพ่อเดิมจงปกปักรักษาให้มีแต่ความรุ่งเรือง ตลอดไป นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ วันนี้ผมสุรพัฒน์มีดหมอสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ